อ่ะครับสวัสดีครับนี่นะครับอยู่กับร้านปอพาโชคนะครับจำหน่ายอุปกรณ์ไฮโลไฮเทคทุกชนิดนะครับพี่ เอ่อวันนี้มีจอ ฝาฝาจอมานะครับพี่เป็นตัวนี้ บางทีบางคนลูกค้าเขาต้องการแบบดูไกลๆนะพี่มีโจทย์มาว่าต้องการดูประมาณสี่สิบเมตรห้าสิบเมตรอย่างเงี้ยพี่ แบบฝาอยู่นี่ไปดูอีกบ้านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยนะครับพี่ ก็อันนี้ตัวนี้มาเป็นจอ เป็นจอเล็กนะครับพี่จอเล็กดูได้ไกลตัวนี้ดูได้ไกลเลยนะพี่ดูไกลได้สี่สิบเมตรห้าสิบเมตรได้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมลองให้ดู กดปุ๊บ วางรีโมทรอภาพเข้า ไม่ต้องกดค้างนะอ่าตัวนี้ผมทำไม่ต้องกดค้างนะ หน่วงเวลาให้อัตโนมัตินะครับพี่ประหยัดไฟหน่วงเวลาให้ ไม่ต้องคอยว่าเดี๋ยวพี่ดูกดค้างนะพอกดค้างคนดูดูไม่รู้เรื่องดูไม่ทันปล่อยแล้วดับแล้วตัวนี้ไม่ต้องอยู่ในวงปุ๊บกดปุ๊บพี่ถือจอรอเลยพอภาพเข้ามาปุ๊บส่งซิกให้เขาเลยจบเห็นไหมครับ ประโยชน์ของการหน่วงเวลามีดีนะครับพี่ ไม่ต้องกดค้างนะ เห็นไหมประหยัดไฟฟ้านะครับพี่ตัวนี้นะตัวนี้สามารถ หน่วงเวลาให้ด้วยไม่ต้องกดค้างแล้วก็ แต่แต่ว่าตอนนี้จอมันมีทั้งหมดสามรุ่นนะพี่ที่ร้านมีนี่เห็นไหมครับ เนี่ยมีทั้งหมดสามรุ่นมีตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ถ้าจะเอาไกลจะเป็นตัวนี้เนี่ยตัวนี้จอเล็กเนี่ยจะไกลที่สุดนะครับตอนตอนนี้นะพี่ ในตอนนี้ตัวนี้จะไกลที่สุดนะครับในระยะสี่สิบเมตรห้าสิบเมตรตัวนี้จะไกลสุดนะครับแต่ก็ที่ร้านก็มีหมดนะครับเนี่ยจอสามรุ่นเนี่ยมีหมดเนี่ยสามจอเนี่ย เนี่ยฝามีให้เลือกนะครับเนี่ยมาจิ้มได้เลยชอบไปไหนชอบไปไหนไม่ชอบใบนี้ชอบสีแบบนี้สั่งขึ้นงานใหม่ได้นะครับขึ้นงานให้สดๆได้เลยนะครับพี่ ก็เดี๋ยววันนี้จะลองให้ดูระยะการเล่นอะไรงานเป็นแบบไหนนะครับพี่อ่ะดูนะครับผมจะตรวจแม่เหล็กให้ดู อันนี้ดูแม่เหล็กขาวนะพี่ นี่นะครับแม่เหล็กขาวไม่ติดนะครับพี่เห็นไหมครับ แม่เหล็กขาวไม่ติดนะอ่าดูนะผมไม่กล้าปล่อยนะแม่เหล็กเดี๋ยวมันตกมันแตกนะครับพี่แม่เหล็กขาวตัวใหญ่นะ เนี่ยดูมันดูมันดูดตู้นะพี่ เห็นไหมครับพี่ เนี่ยถ้ามันดูดมันดูดติดมาแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าดูดติดนะอ่ะดูนะพี่ถ้าดูดติดเดี๋ยวเราแฝงเงี้ยปุ๊บมันดูดปุ๊บเข้าไปเลยดูดฝาลอยเลย เห็นไหมครับพี่ไม่ขึ้นนะครับพี่อ่ะ ดูอ่ะดูใต้ฝา ไอ้ติ๊กเกอร์นี่ต้องแกะออกนะพี่มันเป็นรูชาร์จนะครับพี่เนี่ยงานที่ร้านจะเป็นประมาณนี้ เน้นงานใต้ฝาสวยนะครับพี่ภาพคมชัดหลังนิ่มนะครับ ให้ดูใต้ฝาผมให้ดู อันเนี้ยดูงานใต้ฝาประมาณนี้เห็นไหมครับพี่ หงายฝาตัดเหมือนเดิมนะครับพี่หลังฝานิ่มเนี่ยดู ผมกดให้ดูบี้ได้ เนี่ยบี้ได้ไม่มีอะไรกระแทกได้ อ่ะดู เนี่ย เนี่ย กดรีโมท ไม่ต้องกดค้างด้วย ปึ๊บภาพขึ้น ชัดแจ๋วเหมือนเดิมเห็นไหมพี่ อ่าเห็นป่ะครับกระแทกได้สินค้ามีประกันให้ อ่าดูอ๋อผมวางออกห่างดู อ่า เราจะมาดูระยะกันนะพี่อ่ะพี่ดูตอนนี้ก่อนนะผมกดให้ดูก่อนนะปึ๊บเดี๋ยวจะเดินออกไปนอกร้านให้ดูนะครับพี่ว่าระยะมันไกลขนาดไหน นี่นะพี่ระยะเห็นไหมครับเห็นชัดครบหมดนะครับพี่รอบวงนะ อ่านี่ดูเดี๋ยวผมออกไปนอกร้าน ดูนะพี่ฝาอยู่นี่นะ นี่ผมถ่ายฝาให้ดูก่อนนี่ฝาอยู่นี่ดูนะผมเดินออกมาถือกล้องด้วย ปิดประตูร้านให้ด้วยปึ๊บอ่ะปิดประตูร้านออกมา เดินออกมานะพี่ดู เดี๋ยวจะปิดไลฟ์ด้วยการดูระยะเลยนะพี่ อึ๊บ รถมาอ่ะอยู่ริมถนนนะครับพี่ รถมันจะวิ่งมาหน่อยอ่ะ อืม อ่ะอันนี้พี่ดูระยะ เนี่ย ร้านอยู่นู่นจออยู่นี่อ่ะพี่ดูนะผมจะกดให้พี่ดูนะ ว่าระยะมันถึงนะครับดูปุ๊บดูความนิ่งของจอ ดูความนิ่งของภาพ เป็นไงครับพี่ เห็นไหมภาพนิ่งนะครับพี่ไม่เต้นนะ การหน่วงเวลาจะทำให้ภาพไม่เต้นนะครับพี่ดูนะครับกดอีกรอบหนึ่งชึบ ดูภาพมาปุ๊บนิ่งๆนะครับพี่รอได้เลยเห็นป่ะครับ เห็นชัดเหมือนเราอยู่ใกล้ๆเมื่อกี้นี้เลยนะพี่ร้านอยู่นู่นนะพี่เห็นร้านไหม อ่าดูอีกรอบนะครับพี่กดดูชึบนี่ปล่อยดูรีโมทนะผมอยู่นี่นะผมไม่ได้กดค้างนะ นี่ดูระยะนะครับพี่สี่สิบเมตรห้าสิบเมตรถึงแน่นอนนะครับพี่ นี่ภาพใสๆอย่างนี้เลยถ้าเกิดลูกค้าสนใจก็ ติดต่อมาได้นะครับที่ทางร้านนะครับ ปอพาโชคนะครับพี่อาจจะมีรถวิ่งมั่งนะพี่ร้านอยู่ริมถนนนี่ผมออกมาอีกฝั่งหนึ่งถ้าเกิดสนใจก็ติดต่อมาได้ครับพี่เบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ สอง เจ็ด สี่นะครับขอบคุณครับ